สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาตอบคำถามว่าเราได้ไปตั้งโหมด Secure Plus นะครับของแอป mymo นะครับเพื่อความปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ และทีนี้มีปัญหาว่าเราไม่สามารถที่จะโอนไปธนาคารอื่นได้นะครับ เราเข้าไปที่ mymo เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะโอนไปบัญชีนี้นะ โอนไปสัก100 บาท นะครับเขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือไม่สามารถทำรายการได้จากบัญชีบุคคลอื่นนะครับ คือจริงๆแล้วเป็นบัญชีของเราเองนะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ ไม่สามารถที่ทำรายการได้ แล้วทีนี้เราไปดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ การแก้ไขนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเรามาที่การตั้งค่านะครับ เห็นไหมครับ บัญชีต่างธนาคารของฉันนะครับ เรากดไปเลยนะครับ และเราต้องมาเพิ่มบัญชีต่างธนาคารนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าโอนไปต่างธนาคารของคุณนะครับ โอนต่อครั้ง100,000 บาทนะครับ วงเงินสูงสุดก็คือ100,000 บาทต่อวันนะฮะเรามาเพิ่มเลยนะฮะ เราจะกรอกหมายเลขบัญชีนะครับ ถ้ายังไม่มีรายการโปรดนะฮะหรือเรามาตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีรายการโปรดแล้วนะครับ เพิ่มจากผู้ติดต่อโปรดนะฮะ อันนี้ของผมนะครับ แล้วเราก็กดเพิ่มเลยนะครับ
ยังไม่จบขั้นตอนนะ เราต้องโอนจากบัญชีนั้นนะ ของผมกสิกรก็คือโอนไปอย่างน้อย 1 บาทนะ ไปบัญชีหลักเท่านั้นนะครับ ของออมสินเพื่อเป็นการยืนยันไงครับ
คือบัญชีหลักก็คือบัญชีที่เราเปิดครั้งแรกนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเพิ่มเลยนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่ารอการยืนยันนะฮะการรอการยืนยันเนี่ยเขาอาจจะส่งแจ้งเตือนมานะครับ ยังไม่จบขั้นตอนการยืนยันนะครับ เราต้องเข้าไปที่บัญชีต่างธนาคารบัญชีนั้นนะครับกรณีผมก็คือกสิกรนะครับ แล้วก็โอนกลับมาที่บัญชีหลักของออมสินนะครับ เราเข้าไปที่กสิกรนะครับ แล้วเราโอนนะฮะ ถ้าใครมีรายการโปรดก็เอาจากรายการโปรดได้เลยนะครับ ผมไม่ได้มีนะ แล้วเรามาที่ออมสินนะครับ หลังจากนั้นกรอกเลขที่บัญชีไปนะครับ ผมก๊อปปี้มาแล้วนะครับ ต้องเป็นบัญชีหลักนะครับ ผมจะโอนไปเขาบอกว่าขั้นต่ำ1 บาทนะ ผมจะโอนไปสัก20 บาทนะครับ เราก็กดต่อไปเลยนะครับ เราทำรายการสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อเป็นการยืนยัน และหลังจากนั้นนะครับ ต้องรอการยืนยันประมาณ 1 วันนะครับ ไม่เกิน 1 วันของออมสินนะครับ เราเข้าไปดูที่การแจ้งเตือนก็ได้นะครับ อันนี้อีกวันหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้รุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง มาดูนะครับมีการแจ้งเตือนแล้วนะครับ ยืนยันบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีนี้สำเร็จแล้วนะ เราเข้าไปดูตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ จากที่รอยืนยันนะ นี่นะครับ บัญชีต่างธนาคารของฉันนะ เห็นไหมครับ ตอนนี้เขาบอกว่ายืนยันแล้วนะครับ ต้องแบบนี้นะครับ แล้วเราลองไปส่งดูนะครับ อันนี้คือบัญชีหลักของผมนะครับ แต่อันนี้คือบัญชีรองนะฮะ แต่ตอนนี้ผมจะส่งไปจากบัญชีรองนะครับ ก็คือบัญชีนี้นะครับ โอนนะครับ มาที่บัญชีรายการโปรดนะครับเอาบัญชีนี้นะครับ ผมโอน 50 บาทนะฮะ แต่หลักเกณฑ์เขานะครับ ทุกบัญชีจะอยู่ในโหมดของ Secure Plus ทั้งหมดเลยนะครับ เราโอนไปนะครับ ยืนยันนะ นั่นคือเมื่อได้รับการยืนยันแล้วนะครับ เราจะโอนจากบัญชีหลักหรือบัญชีรองอะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ